นิทานร้อยบรรทัดเล่มที่ห้า ตระกูลไทยที่คงไทย เรื่องที่ห้า เพาะเชื้อสายไว้ให้ชาติ สืบจากนั้นวันวิวาห์ก็มาถึง วันเดือนเก้าฤกษ์ดีหนึ่งนิยมทั่ว ว่าหนุ่มสาวรักยั่งยืนชื่นชมชัว สร้างครอบครัวได้มั่นคงสืบวงศ์วาน นายดำรงหรือดำคำขานชื่อ ตัวเจ้าบ่าวคนเชื่อถือทั่วทั้งย่าน ส่วนเจ้าสาวคือเอื้อนสาวขาวสะคราน เป็นเพื่อนบ้านรุ่นราวคราวคราวกัน ชายสำเร็จเกษตรศาสตร์สามารถสม เคยได้พลิกดินอุดมผลิตพืชสรร ด้วยมานะขันแข็งแรงสำคัญ ทั้งมุ่งมั่นว่าในดินคือศิลป์ไทย แปรวิชาปริญญาเป็นปฏิบัติ เกียรติประวัติอยู่ที่ธรรมเทิดคำไข ปริญญาอยู่ในบัตรวัดอะไร นอกจากอวดใครๆให้รำคาญ หญิงสำเร็จการเรือนเหมือนเขาเขา ที่สนใจในเหย้าเอางานบ้าน ส่วนงานอื่นก็ไม่ละรู้ประมาณ ยึดโบราณว่าแม่เรือนเหมือนท้ายเรือ ถ้าคัดวาดไม่ดีตะรีตะเลิด เหมือนหญิงปล่อยผัวเพริดผลร้ายเหลือ ไม่สามารถดำรงวงวานเครือ ให้สืบเชื้อสืบสกุลหนุนเนื่องไป นายดำรงลูกในอ่วมนางน่วมแม่ อยู่ในกรุงมาตั้งแต่เล็กจวบใหญ่ ไม่เคยลืมว่าทรัพย์สินแผ่นดินไทย ฝังอยู่ในทุ่งกว้างอย่างกับคลัง พอสำเร็จเกษตรศาสตร์เปรื่องปราดแล้ว มุ่งหน้าแน่วสู่ไร่ไม่เหลียวหลัง ใช้วิชาอย่างรอบคอบกอบพลัง เป็นมนต์ขลังขุดค้นผลในดิน คราวบวชเรียนก็เพียรบำเพ็ญพจน์ ครบไตรมาสมีกำหนดไม่กล้าหมิ่น คำผู้ใหญ่ว่าไว้ในระบิน ว่าสึกก่อนพรรษาสิ้นเขานินทา มีสาวสวยถือไสผูกใจรัก ก็ตัดใจไม่สมัครกลัวรักคร่า ไปเข้ารีตผิดไทยแต่ไรมา หมั่นรักษาประเพณีเสริมศรีไทย ต้องจำจากไร่บ้านนามาทั้งรัก ทั้งห่วงพันธุ์พืชหลักแลไสว กำลังผลิผลให้ชมสมดั่งใจ เกษตรกรหน้าใหม่วัยกำยำ มอบผู้ใหญ่ให้สู่ขอคู่ชีวิต ไม่เลือกเองเกรงผิดพลาดถลำ เพราะว่ารักราดเล้าตัวเจ้ากรรม พอรักหนำชวนหน่ายกลายเป็นชัง เอื้อนคู่เคียงเรียงหมอนก็สอนง่าย ผู้ใหญ่ชอบก็มอบกายให้ปลูกฝัง เชื่อว่ารักคนดีนั้นจีรัง จนแก่เฒ่ารักก็ยังคงยั่งยืน ชายที่เพียงรูปสวยสำรวยร่าง หลงให้ชมแล้วมักร้างไปหาอื่น เหมือนแมลงเคล้าเกสรเมื่อค่อนคืน พอได้ชื่นสมอยากแล้วจากไป อันเสน่ห์ยอดดีที่ผูกรัก ท่านว่าอยู่ปลายจวักไม่สงสัย รักจดจอดทอดสนิทเพราะติดใจ รสจวักรสอื่นใดไม่เทียมทัน เอื้อนได้รับการอบรมบ่มนิสัย ตั้งแต่เล็กจวบใหญ่อย่างกวดขัน โดยนับดั่งที่ว่าสารพัน ไม่ใฝ่ฝันผ่าประยูรตระกูลไทย ฝ่ายผู้ใหญ่ข้างดำรงผู้ส่งเสริม ประเพณีดั้งเดิมแต่ไหนไหน ทราบประวัติละเอียดละออก็พอใจ อยากได้เอื้อนเป็นสะใภ้เพิ่มเผ่าพันธุ์ ประจวบเหมาะดำรงปลงใจด้วย สมที่คิดชุบช่วยไม่เดียดฉัน รักเหมือนลูกรับเป็นพานงานสำคัญ มีไร่นาให้ปันไปเป็นทุน เมื่อทุกฝ่ายสบอารมณ์สมหมายมาด ทั้งมิตรญาติก็เอออวยช่วยกันหนุน เป็นนิมิตว่าคู่ครองสองสกุล ได้สมสู่เพราะสร้างบุญร่วมกันมา อ้อยพี่เอื้อยอิ่มใจใครจะเท่า ปลูกเรือนหอให้เป็นเหย้าอย่างสมหน้า แม้ทั้งสองจักต้องไปอยู่ไร่นา เตรียมไว้ท่าลูกเต้ารวมเผ่าพันธุ์ มารดาเอื้อนยกสมบัติพัสถาน มีที่ดินที่บ้านทุกสิ่งสรร เป็นกองทุนสมทบให้ครบครัน ลูกคนเดียวไม่ต้องปันไปให้ใคร ส่วนลุงอ่วมป้าน่วมไม่น้อยหน้า มีออมสินสะสมมาหาน้อยไม่ เงินก้นถุงเป็นสินเหลือกินใช้ ถอนออกมารับไหว้ในวันนั้น มารดาอ้อยประทานแม่งานใหญ่ ชมตะไคร้ว่าหนูเอื้อนโชคเหมือนฉัน เมื่อแต่งงานญาติผู้ใหญ่ต่างให้ปัน ทรัพย์สมบัติสารพันเป็นสินเดิม ผัวหาบเมียคอนท่านสอนซ้ำ เกรงจะคร้านงานไม่ทำร่ำฮึกเหิม มั่งมีแล้วมือตีนงอไม่ต่อเติม ไม่มีเพิ่มมีแต่ลดค่อยหมดไป จำไว้นะเจ้าทั้งสองต้องขยัน ทุนทรัพย์จึงจะปั้นเป็นก้อนใหญ่ ถึงลูกหลานมรดกตกทอดไกล สกุลไทยจึงจะ จบนิทานร้อยบรรทัด เรื่องที่ห้า เล่มที่ห้าแล้วค่ะ เป็นเรื่องสุดท้ายของเล่มนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ